ครับผมเป็นวิทยาทานนะหันหลังมานะ มาทำอะไรให้ผมทำอะไร
มีคนอยู่ในร่างกาย
มีคนอยู่ในร่างกายออกมาหันหลังมา ดูก่อนว่ามีอะไรในตัวเนาะ ไปมากี่ที่แล้วเนี่ย
สองที่ครับ
เขาบอกมีอะไรอยู่
เขาก็แค่อาบน้ำมนต์แค่นั้นนะครับ
ไปหาพระหรือฆราวาส
พระ
หลวงพ่อเหรอ ท่านบอกว่ามีอะไรอยู่
มันก็ไม่ได้พูดอะไร
คนพิการคนพิการ
ฮะ
ใช่
คนพิการ
มีคนพิการอยู่ในร่างกาย
อืม
อาการเป็นยังไง
เดินกระโผลกกระเพก
ก็เดิ นแบบ
แล้วก็อาบน้ำเหมือนกัน
ลาก
เดินลาก
แล้วเวลาจะกินจะอะไร
น้ำลายหก
ก็แบบว่าไม่ปกติเหมือนเดิม
ทีนี้ต้องไปทำบุญเองนะ ผมจะสื่อให้ไปทำบุญเองแล้วกันเนาะ ทำที่วัดอะชำระหนี้สงฆ์อะง่ายๆดี
อืม
รู้จักตู้ชำระหนี้สงฆ์ใช่ไหมที่วัด ทำทีละ100 200นะเรื่อยๆนะ จนกว่าจะครบ 3,000นะ
ค่ะ
ที่ผมดูอะ
ค่ะ
ผมไม่เชื่อใครทั้งนั้นอะผมดูของผมเองอะ พญานาคกับเสือสมิง เข้าใจไหม ไปทำให้สองท่านนี้ ผมคุยกับเขาแล้ว เขาจะขอบุญแค่นี้ เขาจะได้ไปเกิดเนาะ อุทิศพญานาคเสือสมิงที่สิงอยู่ในตัว และเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมด ทำเรื่อยๆทีละ100 200เดี๋ยวก็ครบ เนาะ
โอเค
ที่นี่ผมช่วยฟรีอยู่แล้วนะไปทำบุญเอาเอง
ครับ
อ่ะ เดี๋ยวจะอุทิศให้เนาะ ต่อนี่คือขวาน หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามรุ่นแรก อ่ะ เดินดูลงขึ้นไหม
เดี๋ยว ผมจะเดิน
ไงลงขึ้นไหม
ร่วมขึ้นบ้างค่ะ
รีบไปทำบุญ
รีบไปทำบุญ
ทำบุญเนี่ยเขาก็ออกไปเองเข้าใจไหม
ค่ะ ค่ะทำร้านที่สอง
กรรมเก่าเราไง ใช่ใช่มีอะไรหรอก มากบหลังให้ทีมา อ่ะสร้อยไหมผมนะพี่นะ อ่ะ ดีนะรีบไปทำบุญนะ
ครับ
จ้ะ
ค่ะ
ว่างๆก็มาซ้ำได้เนาะ
ได้เดี๋ยวผมรออาจารย์ใช่ไหม
วันที่ 10เด็กที่เสาร์ค่ะ